เมื่อก่อนมีคนบอกว่ากูไปยกลูกศิษย์ให้คนนั้นคนนี้จนเขาโกรธกูเนาะตอนกูบวชใหม่ๆเนี่ยเขาติดตามกูเขาเอาเงินถวายเอาอะไรมาให้กูกูก็เอาไปให้พระองค์อื่นหมดกูบอกมึงอย่ามาทำกับกูนะมึงไปทำกับอาจารย์องค์นั้นนะเพราะว่ากูอยากให้เขาได้บุญเพราะตอนนั้นกูยังไม่มีธรรมะเลยนั่งหลับตายังคิดถึงเมียอยู่กูไปอยู่บนเขา3 ปีกลับลงมาเห็นก้นเขากูก็ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่ มันล้มละลายหมดนะขณะกูไปฝึกอยู่บนเขานะอยู่บนถ้ำนะ อย่าลืมว่าหลวงตาเนี่ยฝึกปฏิบัติมาเนี่ยเกือบ 30-40 ปีนะ ตอนเป็นโยมก็เป็นพระขาวไปอยู่ตามถ้ำตามภูนี่โอ้ยนะแล้วกูจะกล้าให้คนมาทำบุญกับกูได้ยังไง เขามากราบกูก็อายแล้วจริงไหมมึงอย่ากราบกูเลยกูไม่สมควรเป็นอาจารย์หรอกกูก็พูดอย่างเงี้ย มันก็ไปหาว่ากูนี่เห็นเขาเป็นสิ่งของไปยกให้คนนั้นคนนี้มันว่ากูมันยังไม่เห็นเจตนาดีของกูเลยนะที่จริงกูไม่ได้อธิบายไง คือเราเนี่ยอยากให้เขาทำกับพระอริยะ คือเราเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าการทานเนี่ย มันประกอบด้วย3อย่างคนที่ทานวัตถุที่ทานและผู้ที่รับทักขิณาทาน มันค่อยประกอบด้วยเป็นผล มันต่างกันนะผลของทานคำพระอรหันต์นี่ได้บุญเยอะยิ่งทำกับพระพุทธเจ้าแต่เราไม่มีแล้วพระพุทธเจ้าเราก็มีแต่ อะไรแหละคือเนื้อนาบุญที่แท้จริงนี่สิเราก็อยากให้เขาเนี่ย ไปเจอ